ทุกคน อย่าลืม NARS ขอบคุณครับ อ่าใช่ เป็นช่วงให้ความอบอุ่นของเรา ไม่เหงาก็ได้
อ่าไม่เหงาไม่เหงาดีเจ้าความรักเต็มพื้นที่เลยแล้วก็สามสิบท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เล่านิดนึงดีกว่าหลิงๆว่า cushion นางฟ้า Light Reflecting Serum Cushion Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ บวกบวก
เฮ้ยเป๊ะมาก
ได้ไหม
เป๊ะมาก
ได้ไหม
ไม่แปลกใจที่งานเยอะขนาดนี้
ช่วยกันช่วยกัน โอเคถ้าพี่พูดเลยว่าพี่ละเมอก็เป็นคำนี้เลย
สุดยอด
เป็นไงบ้างหลิงใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ
อย่างที่เห็นตอนนี้ค่ะ เป็นยังไงคะ สุดๆมีความแบบว่าเหมาะสำหรับทุกที่เพราะว่าเขาเล่นแสงไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือว่าข้างในตอนเนี้ยผิวเราก็ยังดูสวยสุขภาพดี
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
ใช่สวยสุขภาพดีและสวยในทุกสภาพแสงนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะแสงไหนก็ สวยและนอกจากจะเป็น makeup แล้วยังบำรุงด้วยเป็นเซรั่มบำรุงด้วยและ cushion ด้วย
ใช่หลิงเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันแล้วซึ่งเราจะชอบใช้อะไรที่มีเซรั่มอยู่ข้างใน cushion NARS ก็จะเป็นอีกหนึ่ง cushion ที่ตอบโจทย์เรามาก
โจทย์เลยจบครบในหนึ่งเดียวนะครับในหนึ่งตลับเดียวเลยนะครับเอาล่ะทุกคนครับวันนี้อยู่กับหลิงยาวๆเลยพร้อมใช่ไหมครับทุกคน พร้อมมากมายเนาะแต่ว่าไม่ใช่หลิงคนเดียวที่อยู่กับเราเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งท่านทุกงานงานต้องมีเขานะครับ
ๆไหนคะ
นี่ฮะกำลังจะมานะกำลังจะมานะฮะเป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้นะฮะรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการใช้ cushion ใช้แล้วเป็นยังไง สวยในทุกสภาพแสงเป็นยังไงเลือกสีเลือกเฉดเลือกเบอร์ยังไงนะครับต้องปรึกษาคนนี้เลยฮะหลิงหลิง
อ่า
จริงฮะ พร้อมไหมฮะ ใครนะ
พร้อมฮะ
พร้อมนะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ Training Manager NARS Cosmetics นะครับคุณทีสุภชัชทวีศรีนะขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับคุณที มาแล้วนี่แหละผู้เชี่ยวชาญผู้ที่จะให้ความรู้เราได้ อันดับแรกเลยเชื่อว่าเป็นคำถาม basic แต่ว่าหลายๆคนอยากรู้นะคะหลิงก็อาจจะอยากรู้ด้วยเช่นกันอยากรู้ว่าระหว่างรองพื้นกับ cushion อย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงโอ้อยากรู้ไหมคะหลิง
อยากรู้เหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกที่ทุกคนแบบค่อนข้างคาใจเนาะเอาจริงๆว่าสรุปแล้วเราควรจะเลือกใช้อะไร foundation หรือ cushion เนาะงั้นถามก่อนถามถามกลับก่อนว่าเฮ้ย
ครับ
ถามถามจริงๆเลยก็ได้ว่าคิดว่า cushion อ่ะ เขาถูกออกแบบมาให้ใช้แบบไหนยังไง
อ่าอยู่ดีโยนโจทย์โยนโจทย์ยาก
โยนโจทย์โยนโจทย์
อ่าพี่นุ้ยก็คือแบบ อย่านะ อย่านะมานะ
แล้วข้ามหลิงมาหานุ้ยเลย
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้คุณหรือมีความรู้สึกว่า cushion ต่างจาก foundation ตรงที่ cushion อาจจะเบากว่า ไหมฮะ foundation อาจจะหนักกว่านิดนึงแล้ว cushion อาจจะใช้ได้เรื่อยๆใช้ได้ตลอดจริงไหมฮะ
ประมาณนั้นเลยครับ cushion จริงๆก็คือ foundation ชนิดหนึ่งนั่นเองแต่จริงอย่างที่พี่นุ้ยบอกเลยที่เรียกพี่นุ้ยแล้วกันเนาะ
ได้ฮะ
พี่นุ้ยบอกว่า cushion จะมีความบางเบาแล้วใช้ได้หลากหลายโอกาสกว่าเพราะจริงๆ cushion ถูกออกแบบมาไว้สำหรับการ touch up
อ่า
เหมือนเวลาที่เราใช้แป้งผสมรองพื้น touch up เพราะฉะนั้น cushion ก็จึงมีความบางเบากว่าแล้วก็มีส่วนผสมอย่างเช่น บี บี ซี ซี กันแดดบำรุงเยอะกว่า foundation
อ๋อ
ฉะนั้นการใช้งานด้วยตัวสูตรตัวเนื้อจึงไม่เหมือนกันกับ foundation
อ๋อ
ทีนี้เราต้องมาเลือกแล้วแหละว่าเราอยากจะใช้เขาในแบบไหนอยากได้ผิวอะไร
ครับ
foundation หรือ cushion ที่เราใช้
อ๋อนั่นคือความแตกต่างของ cushion foundation
แต่ต่างก็คือเรื่องของเนื้อแล้วก็ส่วนผสมที่อยู่ข้างใน
อืม
ตัวอย่างเช่นอย่าง cushion เมื่อกี้ที่หลิงใช้ใช่ไหมเซรั่มอะไรนะ cushion อะไรนะ cushion
cushion นางฟ้า
นางฟ้า cushion นางฟ้าเขาก็จะให้ผิวนางฟ้าแบบนี้เขาก็มีส่วนผสมอย่างที่หลิงบอกเมื่อกี้ว่าหลิงบอกว่าหลิงชอบแบบที่มีเซรั่มผสมข้างในบำรุงไปด้วยซึ่ง cushion ชิ้นนี้ครับมีทั้งเซรั่มอยู่ในนั้นมีทั้งกันแดดอยู่ในนั้นซึ่งพร้อมมากๆทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวไปด้วยเลย
นี่คือจุดเด่นของเขาเลยใช่ไหมที่ทุกคนรอคอย cushion นางฟ้าตัวนี้ซึ่งเป็น
ใช่
cushion นางฟ้าที่แต่งให้กับนางฟ้าเหมือนกันใช่ไหมล่ะปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ นี่หลิงถ้าจะขอสามคำให้กับ cushion นางฟ้าเออไม่อยากพูดแค่ cushion นางฟ้า Light Reflecting Serum Cushion Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ บวกบวกพี่ชอบรู้สึกมันท้าทายพี่ตลอดงาน
เอาจริงๆนี่ก็ลุ้นทุกครั้ง พูดชื่อ cushion
คุณพี่ขอสักหนึ่งทีครับพี่
Light Reflecting Serum Cushion Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบสอง พี เอ บวกบวกปรบมือ หรือเรียกสั้นๆว่า
cushion
cushion นางฟ้าก็ได้ครับ
สนใจจะสักหนึ่งรอบไหมคะหลิงหลิง
อย่าเลย
โอเคงั้นขอสามคำให้กับ cushion นางฟ้า
สวย linglingkwong ไม่ได้ไม่ได้ สวย
ได้อันแล้วสวยได้อันแล้ว
บางเบา
บางเบา
สวยแล้วก็บางเบาแล้วก็เอาอยู่ทุกแสงเขาเรียกว่าเอาอยู่ ทุก
สภาพแสง
ภาพแสงใช่
เออ
ถูกต้อง
หนึ่งคือ สวยสองคือ บางเบาสามคือเอาอยู่ทุกสภาพ แสงแต่ภาพรวมคือสามคำนั้นก็คือคำว่าหลิงหลิงคอง คือภาพรวมทั้งหมดของของคำว่าสวยมันจบที่คำว่าหลิงหลิงคองใช่ไหมคะคุณทีเห็นด้วยไหม
แล้วใช่แล้วเห็นด้วยมากๆที่หลิงพูดมาถูกต้องเลยสำหรับเซรั่ม cushion ใหม่ของเรา cushion นางฟ้าให้ผิวที่สวยบางเบาแล้วก็สวยทุกสภาพแสง
ครับและอยากรู้ว่าการใช้ cushion การเลือกเนาะบางทีแบบสภาพผิวคนคนเราไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เฉพาะสภาพผิวคนไทยของเราก็มีหลากหลายเฉดสีมากเลย
ใช่
นะฮะแนะนำหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
เลยเวลาที่เลือกเฉดสีแนะนำเลยว่าเวลาที่ลองหรือเวลาเราลองลองดูเลยก็เป็นยิงทางด้านข้างนิดนึงเห็นไหม
อ่า
ให้เลือกเฉดสีมาได้ match ผิวเป๊ะมากๆผิวก็เลยออกมาดูสวยเป็นผิวนางฟ้า เวลาเลือกอะให้ให้ลองสีบริเวณตรงนี้นะครับด้านข้างแก้มแล้วก็เทียบกับผิวบริเวณคอแต่เทคนิคนิดนึงเวลาที่เราเลือกอะครับให้เกลี่ยผลิตภัณฑ์ให้เนียนปกติส่วนใหญ่เวลาเห็นลูกค้ามาอย่างเงี้ยจะปาดเฉยๆแต่พอดักมันจะเยอะกว่าที่เราใช้จริง
อ่า อ๋อ
ไม่เห็นสีสีที่เป็นจริงเวลาที่อยู่บนผิวของเราที่แนะนำให้เกลี่ยให้บางให้ได้ layer ปริมาณที่เราจะใช้จริงและเราจะเห็นสีที่ดีที่สุดแนะนำให้เลือกสำหรับ cushion เลือกให้สว่างกว่าผิวเล็กน้อย
เล็กน้อย
ใช่ครับเพราะว่า cushion เนี่ยเขาจะมี skincare เป็นส่วนผสมพอลงไปปุ๊บเขาจะรู้สึกสว่างกว่าผิวก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวส่วนผสมของ skincare ทำงานเสร็จแล้วปุ๊บจะเป็น makeup จะกลืนผิวมากยิ่งขึ้นครับ
พอมันกลืนผิวปุ๊บก็จะสวยแบบ
นางฟ้า
แบบหลิงแบบนี้แบบนี้ขอถามนิดนึงอย่าหาว่ากวนเลยนะคะคุณทีถามตรงๆจากใจนะฮะสมมติว่าเราลอง
ครับ
test แถวนี้ใช่ไหมฮะลองปาดดูแถวนี้สมมติว่าเราตรงๆเลยนะพี่เราดำช่วงเนี้ยแล้วช่วงเนี้ยเราขาวขึ้นมา สงสัยใช่ไหมฮะสงสัยเนาะไงบางทีเราบำรุง
สาย
T-zone สว่างแค่ตัวโซนนี้แต่ตรงนี้คล้ำหน่อย
คล้ำ
ทำยังไงฮะ
ได้เลยหรือบางคนอาจจะคล้ำในแนวขวางหน้าผากคล้ำกว่าบริเวณใบหน้า
นี่ไง
อันนี้จะเจอบ่อยอย่างเวลาถ้าทำงานแบบต้องออกแดดหรืออย่างเงี้ยแล้วเราเจอบริเวณนี้จะคล้ำกว่าเนาะอันดับแรกสิ่งที่สำคัญก่อนคือเรื่องของบำรุงและกันแดด
ครับ
สำคัญเพราะว่าจะทำให้สีผิวเราสม่ำเสมอกันมากขึ้นสองเวลาที่เลือกสีนะครับเราอาจจะต้อง balance ขาวเข้มเท่าตรงนี้ไปเลยก็อาจจะไม่ได้
ไม่ได้
หรือสว่างเท่าตรงนี้เลยก็ไม่ได้ถ้าอยากจะใช้ cushion ชิ้นเดียวให้ balance ระหว่างสองสีนี้อาจจะอยู่ตรงกลางลดความสว่างบริเวณนี้ลงเพิ่มความสว่างตรงนี้เข้าไปให้หาสีตรงกลางหรือวิธีที่ดีที่สุดคือใช้ cushion สองสีครับ
อ๋อ
ได้สีที่ตรงกับผิวของเราที่สุด
ซื้อสองตลับไปเลย
จริงๆ
สุดสุดๆเลยนะคะเคยมีไหมหลิงที่ถามตรงๆมีแบบว่าลองไปแล้วรู้สึกแบบว่าตอนแรกตอนลองตอนแรกก็ดูเข้าดีพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บเริ่มมีความเอ๊ะเกิดขึ้น
มี
มีไหมคะ
มีที่แบบว่ามันจะพอนานๆแล้วสีจะเหมือนออกซิไดหรือว่า drop ลง มีฮะ
เขียนไป
เปลี่ยนไปใช่
มี จะทำให้เรารู้สึกเป็นแบบว่าว่าไงฮะ
หน้าหน้าไม่สดใส
ไม่สดใส เพราะฉะนั้นต้องเลือก
ใช่
NARSSerumCushionFoundation คุชชั่นนางฟ้าใหม่ของเรานี่เองนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมีส่วนผสมตัว pigment จะมีตัวเคลือบ pigment ที่ให้หน้ากระจ่างตลอดทั้งวันแล้วก็ไม่เปลี่ยนสีไม่ออกระหว่างวันด้วย
ครับครับนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าคุณทีอยู่กับเราตรงนี้แล้วอยากให้คุณทีได้ช่วยพูดถึงลุคของหลิงหลิงวันนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ลุคของหลิงก็จะเน้นในงานผิว
ครับ
ซึ่งเราก็ใช้ cushion นางฟ้าใหม่ของเรานี่แหละนะคะสำหรับสีที่ใช้ของหลิงวันนี้เนาะก็จะเป็นสีโดวิล
ครับ
นะคะเป็นสีโดวิลซึ่งเป็นสีที่กลางๆผิวประมาณนี้ใช้ได้ง่ายและค่อนข้างกลืนกับผิวและลุควันนี้ total look ออกมาให้ดูมีความเป็นผิวกลมกลืนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือ skin ลองดูลุคนี้ไว้ได้ค่ะถือว่าเป็นลุคเริ่มต้นกับผลิตภัณฑ์ของ NARS ที่ดีที่ให้ผิวที่เล่นแสงและสวยทุกสภาพแสงแบบนี้เลย
สีชื่อว่า
โดวิล
โดวิลคุณพี่ข้างหน้าจากกล้องเลยนะฮะมองนะบอกว่าวันนี้จะต้องไปซื้อโดวิลหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วก็บอกว่ามีถึงแปดเฉดสีลองเลือกให้เหมาะกับเราก็เหมาโดวิลเลยฉันจะใช้สีเดียวกับลิงลิงอะไรแบบนี้เนาะ
จริงๆเรามีแปดเฉดสีแล้วเป็นเฉดสีที่ถูกพัฒนามาเพื่อผิวเอเชียโดยเฉพาะ cushion สูตรเนี้ยของเราถูกผลิตผลิตสูตรคิดค้นสูตรมาจากประเทศเกาหลีเลยเพราะฉะนั้นเรื่องสูตรการบำรุงปกป้องผิวรวมไปถึงเฉดสีเป็นมิตรกับคนเอเชียมากๆแปดเฉดที่การันตีให้เลยว่าตั้งแต่ผิวสว่างไปจนถึงผิวสอดสีต้องมีสีที่ใช่สำหรับคุณแน่นอนสำหรับ
อ๋อ
cushion นางฟ้าใหม่ของเรา
ครับใช้ cushion แล้วก็ต้องใช้เทคนิคการแต่งหน้าอะไรฮะอะไรฮะ crying cheek ด้วย
ไอ้ชีตะกี้ที่คุณบารีมีมาแชร์
ใช่
ใช่ตะกี้ก็มีมีมาโชว์แบบว่าเทคนิคเกาหลี
ใคร
หลิงหลิงหลิงรู้ยัง
ยังเลย
เทคนิคจากเกาหลีเลยคือจะลงช่วงใต้ตาช่วงโซน
ใช่
โซนร้องไห้อ่ะ
เออ
เนาะเพื่อที่จะให้ผู้ชายเห็นแล้วรู้สึกอะไรฮะอยากปกป้องเราพูดนี่เทคนิคนะ
จริงว่า
เรื่องจริงเรื่องจริง
โอ้โห
ก็ต่อไปนี้เจ้าความรักทุกคนที่มานะไม่มีใครปาดเฉพาะแก้มเยอะนะเขาจะลงเป็น crying cheek หมดเลยนะ
โอ้โห
เทคนิคนี้เลยนะ
หลิงคองจะปกป้องเธอเองไปก่อน
พร้อมปกป้องนะ
รอก่อน
เพราะฉะนั้นแต่งหน้าด้วยลุค
ไปฉี
เท่านั้นเพราะลิงลิงพร้อมปกป้องทุกคนเอางี้ถามหน่อยดีกว่าฮะคนไทยร้อนใช้ cushion นางฟ้ายังไงให้ไม่เยิ้มไม่หนกหนักไม่อะไรแบบนี้ฮะคุณที
ที่สำคัญอย่างตะกี้อย่างที่บาหลีขึ้นมาโชว์เนาะจริงๆอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้ cushion อยู่ติดทนตลอดทั้งวันก็คือการใช้ปริมาณที่น้อยแล้วก็ลงแต่ส่วนที่จำเป็นเพราะว่ายิ่งอากาศร้อนนะครับเรายิ่งต้องน้อยเข้าไว้เพื่อทำให้
อ๋อ
cushion เนี่ยติดแล้วก็แนบผิวไปนะคะซึ่ง cushion ใหม่ cushion นางฟ้าใหม่ของเราเนี่ยมีส่วนผสมของ pigment ชนิดพิเศษที่จะบางเบาแล้วก็ยึดติดผิวได้ดีเหมาะกับทุกสภาพผิวและทุกสภาพอากาศหรือถ้าใครกังวลที่แนะนำให้ใช้คู่กันกับ primer ชนิดที่ คุมความคุมความมันเพื่อจะทำให้ cushion แล้วก็ make sure ว่า makeup ของคุณเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยครับ
นะครับน้อยแต่ได้ความสวยมากนั่นเองนะครับแบบนี้นะฮะเอาล่ะจริงๆนะฮะนอกจากจะดูแลเจ้าความรักทุกคนแล้วนะฮะมีอะไรอยากจะฝากกับทุกๆคนรวมถึงสื่อมวลชนที่มาในวันนี้บ้างนะจริงๆ
ค่ะก็สวัสดีสื่อมวลชนอะไรนะคะขอบคุณครับก็ฝากฝากตัว cushion นางฟ้าที่หลิงเป็นนะคะฝากด้วยก็วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนด้วยแล้วก็หิวข้าวนิดหน่อย
ชอบเอาอีกเอาอีกบอกอีกเอาอีก
ก็อย่าลืมไปเลือกเฉดสีกันนะคะฮะ
สีอะไรพี่คณะถามสีอะไรสีอะไรนะครับพี่
โดวิลครับ
โดบิว
จริงๆใช้สีโดวิล
เออโด
วันนี้หลิงใช้โดวิลแต่ไม่ไม่ต้องตามหลิงก็ได้ไปเลือกที่เคาน์เตอร์อย่างที่เมื่อกี้พี่พี่ทีคุณทีเขาสอนเทคนิคแล้วอย่าลืมนะถ้าผิดเบอร์ก็บอกเพื่อนด้วยแต่ไม่แต่แต่ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นที่นานใช่ไหมคะเพราะว่าเขาออกแบบเฉพาะให้ผิวเอเชียคนเอเชียอย่างเราใช้แล้วดูดูกลืนกับผิวเราเลยแน่นอนว่าไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นเพื่อนจะได้ไม่พังอย่าลืมไปลอง
ครับลืมไหมฮะไม่ลืมอยู่แล้วโดยเฉพาะชื่อของ cushion นางฟ้าของเราก็คือ Light Reflecting พี่คณะพี่คณะบอกว่าคืนนี้ละเมอแน่นอนคืนนี้ละเมอยังไงก็ต้องซื้อแน่นอนแปดเจ็ดสีไปเลยพี่เหมา
ลงแล้วนะแต่นี่ก็ข้ามไปแล้ว
เผลอไปแล้วเผลอไปแล้วว่าจะเหมาแปดเจ็ดสีแล้วตอนนี้คุณทีมมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ครับผมนะที่อยากจะฝากทุกคนมาลองนะครับถ้าอยากมีผิวสวยนางฟ้าแบบนี้มองใกล้ผิวสวยมากจริงๆเนาะถ้าอยากจะสัมผัสผิวสวยนะครับผิวนางฟ้าแบบนี้อยากจะชวนทุกคนมาลองกับเซรั่ม cushion เซรั่มใหม่ของเรานะครับ Light Reflecting Serum Cushion Foundation เอส พี เอฟ สี่สิบสอง
สอง
เอ บวกบวกนะครับและนอกจากมีลายของ cushion ใหม่ของเราแล้วผลิตภัณฑ์ในไลน์ Light Reflecting ที่ให้ผิวสวยนางฟ้าเล่นสุดเล่นแสงสวยทุกสภาพแสงแบบนี้ยังมีสกินแคร์ต่างๆนะครับที่อยากให้ทุกคนเชิญชวนมาลองเพื่อที่จะได้มีผิวสวยผิวนางฟ้าแบบนี้ในวันนี้เลยครับ
ครับต้องฝาก cushion นางฟ้ากับทุกทุกท่านด้วยนะวันนี้ขอบคุณคุณทีมากขอเสียงปรบมือกับคุณทีได้ไหมครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ยังอยู่บนเวทีนะครับและแน่นอนที่สุดครับวันนี้ไม่ส่งเสียงดังๆไม่กรี๊ดส่งเสียงมาไม่ได้เลยนั่นก็คือนาง special guest ของเราหลิงหลิงคองลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเชิญนะครับเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ